โกโก้ ชาไทย เล็ก จ้าน้ำอะไรดูก่อนได้เลย
นี่เรื่องโกโก้ผสมนมสดดีกว่า
แก้วไหนอะ
แก้วสุดท้ายโกโก้ผสมนมสด
ได้ค่ะ อันนี้โกโก้อ๋ออันนี้แล้วก็อะไรอีกวะเขียวเล็ก
ได้ปะเนี่ยถามเขายังว่ามันเลย
ใช่ปะ ไทยอ๋ออันนี้ไปแล้ว ชาไทยค่ะ ชาไทยมุกแก้วใหญ่ สองแก้ว เสร็จแล้วนะ
ไม่มีความ
เสร็จแล้วนะ
เหลือแค่นิดเดียว
10 140 บาท
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
140จ้า
140
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
โกแป้ง
แต่ละแก้วเท่าไหร่อ่ะแก้วใหญ่30แก้วเล็ก20เนี่ยเหรอครับ
ใช่ ตัวเองลองคิดก่อนได้นะเผื่อเขาผิด
8 10
ร้านหนูมีมะพร้าวไหม
มะพร้าวมีเสาร์อาทิตย์2 วันใช่
อ๋อเหรอ งั้นเอากาแฟให้สาม
แยกน้ำเหรอ
แยกน้ำใส่ถุงนะพี่ไปเอากลับบ้าน
เอา 25 35
เอา ถุงอะถุงไข่ไงใส่ถุงอะ
ถุงเล็ก25 ถุงใหญ่ 35
25 เออ เออ25กาแฟสามโกโก้สอง ชาไทยสองชาเขียวสอง
จ้า
แล้วอันนี้อะไรนะมะนาวเหรอ
ใช่ค่ะ
เอามะนาวให้สอง อย่างละสองอะแต่กาแฟขอสาม
ขอบคุณนะคะ <laughs>